สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJune BIGBIKE มือ 2 จากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เรามาทำคลิปรีวิวให้กับ Honda CBR 650R ปี 2018 นะครับ คันนี้เป็นรถเดิมของทางร้านนะครับ คันนี้ตอนขายไปเลขไมล์อยู่ที่ 1,168 กิโลนะครับ คันนี้ได้มาจากจังหวัดเชียงรายนะครับ ได้มานานโคตรๆละ เป็นยุคสมัยที่ทำคลิปลง YouTube สมัยแรกๆเลยนะครับ EP ที่ 73 นะครับ คันนี้นะครับ EP ที่ 69 เป็นวันที่ไปรับรถนะครับ EP ที่ 73 ลงขายแล้วก็มีลูกค้าซื้อเงินสดไปนะครับ เดี๋ยวพามาชมรอบคันรถกันก่อนนะครับ คันนี้มีของแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับ สีสันสวยลวดลายโดนใจชายไทยแน่นอนนะครับ นี่นะฮะ มาดูของแต่งกันเลยนะครับ มีชิวหน้านะครับ อุดกระจกนะครับ สติกเกอร์แต่งนะครับ วิงซ้ายขวาของ V4 นะครับ ใหญ่กว่าปกตินะครับ นี่ดู โคตรรอ โคตรรอ นี่ เดี๋ยวผมจะติดเจาะแล้วก็ใส่น็อตสีไทเทนะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ ตัวเนี้ยมันแยกนะ เพื่อนๆพลาสติกดำเนี่ยเล็กเนี่ยเล็กแค่นี้เลยเราจะยึดติดกับพลาสติกดำตัวนี้กลัวมันหลุดนะครับ เพราะว่าบางทีอ่ะลูกค้าซัด 200 230 220 มันมีโอกาสหลุดนะครับ <laughs> มันมีโอกาสหลุดนะ ถ้าเราติดตั้งเพิ่มเข้าไปแบบนี้นะครับ เราจะใส่น็อตให้นะครับขันน็อตให้นะครับ ยางเป็นยางใหม่นะครับ Pirelli Rosso Corsa นะครับ ใหม่ไม่ใหม่ตัวหนังสือยังอยู่นะครับ นี่นะ นี่ขีดนี่ยังอยู่เลยนะครับ เป็นยาง2 compound นะครับ คู่ละ 10,000 บาทนะครับ เปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับ ตัวนี้จะพิเศษที่โช้คหน้าเป็น Upside Down นะครับ เป็น Radial Mount นะครับ แล้วก็รถมี Traction Control นะครับ กันล้อหลังลื่นสไลด์นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็แรงม้าจะเยอะกว่าตัว F ไป 5 ตัวนะครับทางศูนย์เคมาเยอะกว่า 5 ตัวนะครับ ด้วยการปาดฝาสูบนะครับทำกำลังอัดใหม่นะครับ แต่ที่ทำแบบนี้เพราะว่าชุดหน้ารถของตัวนี้ครับ จะหนักกว่า 650F นะครับ น้ำหนักตัวรถจะเยอะกว่านะครับ ท่อจะเป็นท่อปลายทรงแอโร่นะครับ นี่ คันนี้จะได้เก็บอีกนิดนึงนะ ที่ถ่ายคลิปวันนี้คือมีลูกค้าจะปิดเงินสดนะครับ เลยต้องถ่ายให้ลูกค้าดูก่อนนะ เดี๋ยวส่วนที่จะเก็บผมจะเก็บให้เรียบร้อย แล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าเอาจริงก่อนส่งมอบรถนะครับ ผมจะเก็บรายละเอียดให้ครบนะครับ ยางหลังเป็นยางใหม่นะครับ Pirelli Diablo Rosso Corsa นะครับผ้าเบรกเหลือๆทั้งหน้าหลังนะครับสะอาดสะอาดนะครับ โซ่นะครับไม่มีตายข้อนะครับ สวยๆนะครับ นี่ มี quick shifter นะครับของแบรนด์นี้นะฮะ นี่ ของแบรนด์นี้นะนิ่ม นิ่มเหมาะเลยนะ ผมเพิ่งเคยเจอนะเพราะว่าโฉมเนี่ยผมไม่ค่อยได้เอามาขายบ่อยนะคันนี้ติดมาเลยนะครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับไม่ได้ตัดต่อสายไฟตรงสี่หัวเทียนนะไม่ได้ตัดต่อนะเพราะตัวนี้จะมี ทั้งตัวธรรมดาแล้วก็ quick shifter โรงงานนะครับตัวนี้ติดเพิ่มเข้าไปเรียบร้อยนะครับ รถจะได้ มีการเก็บรายละเอียดเพิ่มก็คือชุดไฟหน้าชุดไฟเลี้ยวหน้านะครับ ซ้ายขวานะผมสั่งมาใหม่แล้วอันเก่ามันเป็นสามเหลี่ยม มันไม่สวยมันทำให้สีมันถลอกด้วยนะครับแต่ถ้าเราใส่ไปข้างในเนี่ยมันจะเก็บสวยงามได้นะครับ2ตัวนี้นะครับ คือช่างคนก่อนเขาเจาะมาผิดนะครับเขาจะต้องเจาะข้างบนอีกนิดนึงนะ เพราะว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดเจอเนินเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวได้เปลี่ยนหัวตรงนี้ใหม่นี่หลายบาทเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ใหม่3ไอคอตัวนี้ผมจะทำให้มันแน่นกว่านี้นะครับก็คือการออกเชื่อมเข้าไปเลยนะครับ คอท่อนะจะได้ออกข้างในทำใหม่นะครับแต่สามารถถอด ออกได้นะถอดออกได้ตามปกตินะครับ คันนี้จะทำการ service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องโมตุล 7001 นะครับกรองน้ำมัน เครื่อง FR 204 นะครับ น้ำมันเบรกแบมโบ้หน้าหลังนะครับกรองอากาศผ้าถอดล้างทุกๆ 3,000 หรือ 5,000 กิโลพร้อม ฉีดเคลือบกรองของเฮอริเคนนะครับ คันนี้ผมเปิดราคาที่ 179,000 บาทนะครับมีลูกค้ามาซื้อก็เงินสดมีส่วนลดให้นะครับ ทั้งพร้อมโอนให้พร้อมส่งฟรีหรือลูกค้าไปโอนเองนะครับ มาดู stopper นะครับ คอนะฮะนี่สวยใสนะครับ นี่นะฮะ ยังไม่หมดนะน่าจะ10 นาทีอะคันนี้ นี่นะฮะ นี่ หลายคนถามว่าเฮ้ยลูกค้าเอามา turn คันไหนนะครับ มา turn 09 SP ปี 2022 นะครับไปนู่นแล้วเรียบร้อยล้อทองนะล้อทองคลิก shift up ขึ้นลงนะครับ ไปเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะครับ ตัวนี้จะมี traction control นะนี่เห็นไหมตัว T อันนี้เป็นไฟสูงนะครับมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ เสียงท่อลั่นๆนะ ลั่นแน่นอนนะครับ650ท่อทรงนี้นะครับ ร้อนจัดๆเลย <laughs> เหงื่อออกมือเปียกหมดเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เปิดไฟสูงให้ลูกค้าดูนะ ตั้งกล้องนะตั้งกล้องให้น้องวอร์มเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นไง <laughs> เดี๋ยวมาดูหน้าจอเรือนไมล์กันนะครับ อ๋อแม่งเดินหอบเลยนะ ท่อตัวนี้แม่งเดินหอบ นี่ฟังเสียงนะครับ เสียงคล้ายๆ ZX10 นะครับ คือมันเป็น เขาเรียกว่า ลักษณะของท่อตัวนี้มันใหญ่นะมันโล่ง เสียงมันเลยออกแบบโหดๆเลยหน่อยนึงนะครับ 650R นะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องแล้วก็คุยเรื่องรายละเอียดการซื้อขายนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ คันนี้เปิดราคาที่ 179,000 บาทซื้อเงินสดมีส่วนลดให้นะครับเดี๋ยวตกลง คุยกันหลังไมค์นะครับเบอร์โทรที่สอบถามนะครับ 0863711307 นะครับถ้าเกิดลูกค้าคนนี้ ไม่ได้ซื้อขายเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นะครับถ้าเกิดว่าพลาด คิวที่2รออยู่อย่างเงี้ยนะ ทิ้งข้อความไว้ก็ได้ครับผมคือคิวที่2คิวที่3อย่างเงี้ยก็ได้เดี๋ยวผมจะทักกลับนะครับว่าขอเบอร์โทรกลับถ้าเกิดลูกค้าคนที่1ไม่จบนะครับ ราคานี้พร้อมใช้งานนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับยางโซ่สเตอร์กรองอากาศครับคือทำให้ใหม่หมดเลยนะครับมีคลิปยืนยันด้วยนะจะทำคลิปลงช่อง YouTube นะครับเป็น EP ที่เป็นฝาแฝดกันอ่ะมีทั้งคลิปรีวิวแล้วก็คลิป service นะครับเบอร์โทรสอบถามนะ 0863711307 นะครับมีรับประกันหลังการขาย1เดือนหรือ 3,000 กิโลนะครับสำหรับรถในร้านพี่จูนนะครับล้างฟรี1ปีเดือนละ1ครั้งด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่มาหาพี่จูนผมจะล้างฟรีให้เดือนละ1ครั้งฟรี1ปีนะครับ คันนี้ book service ครบกุญแจ2ดอกให้นะครับหายห่วงของเดิมมีท้ายเดิมมีกระจกเดิม ขาดแค่ปลายท่อเดิมนะครับ เพราะว่าน้องขายให้เพื่อนไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่เป็นไรครับ ภาษีถ้าเกิดลูกค้าจะต่อนะครับ ถามผมเชียงรายเนาะ ผมมีร้านที่รับทำให้นะครับ มีร้านที่รับทำให้นะครับ ก็คือเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์แล้วกัน แต่ต่อได้แน่นอนไม่ต้องใส่ท่อเดิมก็ต่อได้นะครับ มีวิธีทำให้เสียงเบานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย